สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชนุผิวภูมินะคะอ่าตำแหน่งผู้ซอยนักวิชาการสาธารณสุข สังกัดเทศบาลตำบลสาวะถีค่ะมื้อนี้นะคะ ก็ได้อ่ารับเกียรตินะคะว่าเป็นอ่าผู้สัมภาษณ์คุณพ่อนะคะ เพื่อจะให้คุณพ่อเนี่ยเว้าแล้วแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหมอลำพันปีค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิรัต สอนสังดาครับ มื้อนี้ครับเอ่อเอ่อตามที่เอ่อได้โจทย์ได้คำถามมาก็คือขออนุญาตที่ไปเร็วๆครับเพราะว่าหมอลำพันปีก็คือเป็นเฮาเอาตั้งคือคณะเอาอายุหมอลำพันหมอลำของหมอลำอายุของหมอลำมาร่วมกันนะครับเอาเอาอายุของหมอลำมาร่วมกันสิบกว่าคนก็ก็เป็นพันปีก็เลยเอาชื่อนี้ที่ว่ามาเป็นชื่อคณะครับที่ว่าเป็นหมอลำพันปีครับ
ค่ะ อ่าแล้วคุณพ่อเนี่ยอ่ามีอ่าแนวคิดหรือว่าการริเริ่มเนี่ยมามาตั้งแต่จั่งใดคะ
คือมีความคิดการริเริ่มมันคือจากการที่พอไปเห็นเอ่อจากการที่พอไปเห็นเพิ่นร้องเพิ่นรำยามบุญแจกข้าวบุญงานงานศพนี่ไปเห็นว่าเอ๊ะหมอลำบ้านสาวตีมีหลายคนตัวนี้ ซึ่งเป็นหมอลำที่ตกรุ่นก็ ย้านเพิ่นเหงาก็เลยว่าเอ๊ะจับเพิ่นมาร่วมกันเป็นคณะร่วมกลุ่มร่วมทีมกันเป็นคณะ ก็เลยได้มีความคิดจั่งซั้นเลยเชิญเพิ่นมาร่วมกลุ่มร่วมทีมครับ
อืมแล้วมีแนวคิดที่จะสืบสานอ่าหมอลำพันปีแบบใดคะ
แนวคิดที่สิสืบสานก็ต้องก็คือหาผู้มารับไม้หรือส่งไม้ต่อให้ลูกให้หลานเราให้ได้แหละครับซึ่ง แนวคิดอะที่สิสืบทอดณตอนนี้ก็ถือว่าทางโรงเรียนเพิ่นก็ ฝึกเพิ่นก็ซ้อมขึ้นมาไว้เสริมอยู่ในโรงเรียนน่ะซึ่งในอนาคตก็สิได้ลูกหลานกลุ่มนั้นล่ะแต่ณตอนนี้ก็คือเราก็มองหาคนในชุมชนสาวถีอาจสิเลยไปฮอดในระดับตำบลครับเข้ามาร่วมกลุ่มร่วมทีมคิดว่าต้องถ่ายทอดต้องสืบกันให้ได้นะครับเพราะเป็นศิลปะการแสดงของคนอีสานโดยเฉพาะสาวถีมีหมอลำคณะใหญ่อยู่แล้วครับคือระเบียบวาทะศิลป์ครับ
ค่ะแล้วอ่าหลังจากที่เราอ่าได้สืบทอดมีแนวทางที่เราสิสืบทอดแล้วนะคะ รูปแบบของการแสดงหมอลำพันปีนะคะเรามีรูปแบบการร้องการเล่นแบบใดคะ
รูปแบบของการเล่นมันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพหรือขึ้นอยู่กับผู้ต้องการจากเบิ่งเฮาในมุมใดคือกันแบบว่ามุมเอาไปเป็นมหรสพเสพงานงานอ่าต้องใช้เวลาหลายๆเฮาก็เล่นเป็นเรื่องเป็น คณะเป็นมเป็นลำเป็นเรื่องได้เป็นมหรสพได้แต่ว่ากันแบบว่าเอามามาเบิ่งงานมาดูงานแค่เป็นการฉาบฉวยเป็นการโชว์เก้านาทีสิบนาทีก็เล่นได้ครับ
อื
ประมาณนี้ก็
ก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะแล้วแต่อันกิจกรรมนะคะ
แล้วแต่ครับ
ที่เพิ่นสิให้เราไปแสดง
ครับ
ค่ะ แล้วเรามีกลอนเฉพาะของกลุ่มหมอลำพันปีบ่คะ
ก่อนนี่คือบ่มีครับคือตัวนี้เรายังใช้แบบว่าเรารวบรวมจากอดีตนางเอกพระเอกหมอลำเก่าก็ใช้ก่อนเพิ่นไปก่อนก่อนเปิดตัวก่อนนั้น นอกจากว่าคันก่อนเป็นเรื่องเราก็เป็นเรื่องของมันมีก็มีเป็นเรื่องเป็นราวที่ลำใส่ก็ แต่แสดงว่าอันนี้เป็นก่อนที่เราแต่งขึ้นมาใหม่ๆบ่ได้บ่ได้แต่งครับ
อื
บ่มีครับ
มค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะหมอลำพันปีตำบลสาวะถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นของเฮานะคะก็เมื่อเฮาได้เรียนรู้แล้วก็อ่าได้ทราบข้อมูลจากคุณพ่อแล้วนะคะคราวนี้เฮาก็สิได้ไปได้ฟังนะคะหมอลำพันปีนะคะได้แสดงค่ะในลำดับต่อไปค่ะ
สิบนิ้วเทียมแทบน้อม มโนแนบแนมน้ำวจีคำควรเขต เป่งอุทานทวนอ่าง เฮียมขอวางตนตั้งต่างธุลียังก้าวตาย
นางแตงอ่อนนั่นล่ะค่ะโบราณเขาเกาหลี
ตั้งผู้บาตายายผู้เกิดก่อน ยามฉันเราเป็นก่อนอย่าได้โตขาดของให้เสียงก้องทั่วแดน ให้ปัญญาผู้ขาไหลมาคือน้ำแจ้งแสงตะเกียงส่องฟ้าโตขายอ่อนแหง แปลงคำเว้าเราเลี้ยงบ้านสาวัตถีเมืองสามดีมีมานานได้ก้าว